สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อที่เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วก็เห็นนะ ก็คือเป็นในส่วนของหัวข้อที่ตัวเกม Anime Adventure เนี่ยคนเล่นลดลงนะครับ หรือว่ากำลังจะตายอะไรพวกนั้นนะนะ แล้วก็ราคาตัวละครบางตัวลดลงขายหนีเอ่อขายหนีอัปเดตหรือเปล่านะครับ เกมมัน drop ลงเลยขายตัวละครหนีหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะจากที่เห็นนะครับมันจะเป็นเรื่องของการเทรดก็ดูจะน้อยลง แต่จริงๆแล้วต่างชาติเทรดกันเยอะมากนะครับ แต่ว่าในไทยเราเนี่ยไม่ค่อยมีนั่นเองเนาะอันนี้เป็นแค่เรื่องชวนคุยแล้วกันนะครับ เป็นทีทำชวนคุยอะไรประมาณนั้นนะเนาะอยากพูดถึงด้วยนะครับอ่าแล้วก็จะพูดความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไปด้วยนั่นเองอันนี้หลายๆคนถ้าอคติกับพี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปิดคลิปได้เลยเนาะส่วนใครที่อยากลองฟังดูก็ลองฟังดูนะครับ ถ้าตรงไหนขัดใจเราสามารถโต้แย้งในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ตรงนี้ไม่เห็นด้วยตรงนั้นไม่เห็นด้วยแต่ว่าเรื่องของคำพูดเนี่ยไม่อยากให้มีคำหยาบหรือการเหน็บแนมการเหยียดเข้ามานั่นเองเนาะอยากให้ community เราเนี่ยคุยกันแบบได้แบบตรงๆนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เนาะอันดับแรกเลยนะครับหัวข้อใหญ่ที่เราจะพูดถึงกันคือทำไมคนถึงได้ลดลงนั่นเองอันนี้คือหัวข้อแรกเลยนั่นเองเนาะอ่ะก็เรียกว่าเป็นหัวข้อหลักด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ที่มันจะมีเหตุผลที่แยกออกมาอีกเป็นสิบ สิบหัวข้อเลยที่ทำให้คนเล่นลดแรกเลยนะครับทำไมคนเล่นถึงลดลงจากตัวเกมที่เคยเปิดมาแล้วคนเล่นเนี่ยเยอะมากๆเนาะส่วนตัวมองว่าณปัจจุบันตัวเกมเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำแล้วถ้าเทียบกับเวลาที่มันกลับมาเปิดนั่นเองเนาะอ่ะก็ถ้าเราเทียบกับเวลาที่มันกลับมาเปิดนะครับอ่ะก็จะมีเป็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปีที่แล้วนะครับอ่ะก็คือสิ้นปีที่แล้วเนาะหรือว่าวันคริสต์มาสที่ผ่านมานี่ตอนนี้ก็เป็นระยะเวลามากกว่า สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับถ้านับจากเดือนธันวาเลยนั่นเองเนาะนี่หนึ่งมีนาคมแล้วนะครับทางตัวเกมเนี่ยมีคอนเทนต์เก่าให้เล่นเยอะในระดับหนึ่งแต่คอนเทนต์ใหม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอัปเดตคริสต์มาสนะครับหรือว่า contract ว่าจะเป็น raid เนี่ยมันมีแค่สามอย่างเข้ามาเท่านั้นเองนะครับทีนี้มันก็เลยทำให้ตัวคอนเทนต์ที่ป้อนให้กับผู้เล่นเนี่ยน้อยลงแบบมากๆนะครับอ่ะแล้วก็ยังจะอัปเดตช้าด้วยนะครับอ่ะส่วนตัวเนี่ยมองว่าไม่ได้ช้านะครับแต่ถ้าทุกคนมองจริงๆแล้วมันจะช้าเนาะเนื่องจากว่าณปัจจุบันไอ้ณณปัจจุบันนะครับเรียกว่าณปัจจุบันแล้วกันมีตัวเกมอื่นที่อัปเดตอาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งอ่าสามอาทิตย์ครั้งแบบนี้อยู่นะครับมันจะเป็นในส่วนของ Anime Last Stand นะครับ Anime Reborn Anime Vanguard หรือว่า map อื่นอีกนะครับที่มันไม่ใช่แนว Tower Defense นะเนาะเออมันก็เลยทำให้ผู้เล่นของ map Anime Adventure เนี่ยลดลงด้วยนั่นเองอ่ะก็คือเรื่องของการป้อนคอนเทนต์ที่อ่าทางตัวเกมเนี่ยจริงส่วนตัวมองว่า อ่าเขาพยายามอัพในส่วนของ Quality of Life อยู่นะครับแต่มันยังไม่พอสำหรับอ่ามันยังไม่ทำให้ตัวผู้เล่นเนี่ยพอใจนะครับก็จะเป็นเรื่องของคีย์ลัด Unit Manager ที่ map อื่นมีนะครับอ่ะถามว่าในมุมมองส่วนตัวเนี่ยคิดยังไงนะครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าคนกำลังติดความสบายนี่อันนี้คืออ่าอาจจะเป็นเหตุผลย่อยอีกหัวข้อหนึ่งเลยนะครับก็คือคนเนี่ยกำลังติดความสบายนะครับไม่ว่าจะเป็น Unit Manager ที่ระวังตัวไว้เฉยๆนะครับไม่ต้องวิ่งไปหาเลยนะครับเราอยู่นิ่งๆเราเปิดจอข้างขวามาแล้วก็กด up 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 ได้เลยจบนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสบายอย่างหนึ่งถามว่ามันเป็นความ quality of life ที่คนมีไหมมันก็ควรมีแต่ส่วนตัวมองว่ามันสบายเกินนะครับก็เลย รู้สึกแบบเอออันนี้มันแล้วแต่คนละกันนะครับถามว่ามีดีไหมก็ดีนะครับไม่มีก็ไม่ไม่มีก็ไม่แย่นะครับอันนี้จากที่คิดนะความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอย่างที่บอกเนาะเอออันนี้คือเอ่อประเด็นที่อาจจะถกเถียงกันเยอะนิดนึงถ้าใครไม่ไม่ไม่ถูกใจในความคิดของส่วนตัวของพี่ก็ขออภัยด้วยนะครับเออของผมสิแหมชอบติดเรียกพี่ขออภัยด้วยนะครับ ใครกำลังเป็นปัญหาการ เอ เอฟ เค ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคันแอป UgPhone ช่วยคุณได้เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่ายคือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมาแถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ เอ เอฟ เค ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นหรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละสองบาทถ้าใครสนใจอยากลองใช้งานสามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลดยี่สิบบาทกันด้วยนะครับและอีกหัวข้อหนึ่งหัวข้อต่อมานะครับก็คือในส่วนของเกม map อื่นทำได้ดีกว่านะครับก็มันจะคล้ายๆกับการป้อนคอนเทนต์เลยนะครับก็คือเป็นในส่วนของ quality of life ที่ map อื่นเนี่ยทำได้ดีกว่านั่นเองมันจะอัปเดตรายสัปดาห์นะครับหรือว่าระบบภายในเกมนะครับความสะดวกสบายในการเล่นอ่า replay แล้วอยู่กับที่มีคีย์ลัดมี unit manager มี auto upgrade สุ่มตัวละครมี pity นะครับ soft pity หรือว่าการันตีก็มีนะครับแต่ map นี้ไม่มีนั่นเองอ่ะใน map Anime Vanguard หรือ Anime Last Stand เนี่ยจะมีการันตีตัวที่หายากระดับหนึ่งด้วยนะก็อย่างเป็นอย่างใน Anime Last Stand ก็จะมีเป็น soft pity ของตัวละครใน raid นั่นเองแต่ map Anime Adventure เนี่ยไม่มีนะครับใน Anime Vanguard ถามว่ามีการันตีไหมก็ไม่มีเหมือนกันแต่เปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าใน map นี้นี่เองบวกกับว่าของที่ใช้ในการหาเนี่ยง่ายกว่าเนาะไม่ว่าจะเป็นการ replay ที่ replay ได้นะครับใครมี Monarch ใครมีตัวละครที่เก่งระดับหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องมี Monarch ก็เล่นได้แล้วนะครับแถมยัง replay แล้วอยู่ที่เดิมบวกกับว่าเขาไม่ anti เรื่องของการ เอ เอฟ เค ขนาดนั้นด้วยนะครับอ่ะ ก็จริงๆแบบนี้ก็ไม่ได้ anti เรื่อง เอ เอฟ เค นะแต่ว่าบางโหมดมันก็ เอ เอฟ เค ไม่ได้อย่างพวกอีเวนต์คริสต์มาสนะครับหรือว่า Contract ตัวนี้ถามว่า เอ เอฟ เค ได้ไหมมันก็ เอ เอฟ เค ได้นะอันนี้จากที่ลองเล่นมาคือแบบนี้ เอ เอฟ เค ได้นะครับด่านเนี้ยไอ้ด่าน Contract เลยแต่ต้องใช้ unique นั่นเองมันก็ต้องใช้ทีมเซตเวสเซตกายภาพด้วยอ่ะประมาณนั้นเนาะอันนี้ขออนุญาตข้ามไปเดี๋ยวมันยาวนะครับเนี่ยมันเป็นเหตุผลรวมๆเลยที่รู้สึกว่าทุกคนกำลังติดความสบายนะครับแล้วก็เรื่องของ reroll นะครับที่หลายๆ map เนี่ยหาง่ายแล้วนะครับอ่ะทุกคนสามารถ มี ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นของตัวเองได้นะครับ ใน Anime Last Stand ก็น่าจะเป็นกริชนะครับไม่ก็อวตารอะไรประมาณเนาะเออน่าเป็นกริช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 อะไรไม่รู้เรียกยังไงก็ไม่รู้นะครับเออเออไอตัวนั้นอะไอตัว part ที่หายากที่สุดในเกมเนี่ยทุกคนสามารถจับจองได้เนื่องจากว่ามัน เอ เอฟ เค ฟาร์มในส่วนของ reroll ได้ไม่จำกัดนั่นเอง อ่าในส่วนของ Anime Vanguard ก็เช่นเดียวกันนะครับคล้ายๆกันเลยเนาะมี reroll ให้ฟาร์มเยอะมากๆนะครับส่วน Anime Adventure เนี่ยมีน้อยมากนะเออ Anime Vanguard เราสามารถฟาร์มในส่วนของเพชรนะครับเอาไปสุ่มเป็น shiny เอาไปรีแลกห้า reroll ได้นะครับมันมีระบบนั้นอยู่เนาะตัวเกมมันก็เลยดูดีนะครับเออมันดูแบบทุกอย่างเนี่ยมันเล่นง่ายเนาะคนเออเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เออก็ถ้าพูดอย่างนี้มันก็จะมองว่ามันทุกคนเนี่ยกำลังติดความสบายในส่วนของเกมอื่นแต่จริงๆแล้วมันคือ quality of life ที่ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงคอนเทนต์ระดับสูงหรือว่า part ระดับสูงได้ไม่จำเป็นต้องเติมขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วถ้าคนมองดีๆแบบนี้ก็ไม่ได้จำเป็นต้องเติมขนาดนั้นถ้าเรามีเวลาฟาร์มนั่นเองเนาะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ต้องเติมนะอย่างที่บอกไปแล้วก็คอนเทนต์มากคอนเทนต์มันไม่สามารถ เอ เอฟ เค ได้ก็เลยทำให้คนอาจจะไม่เข้าถึงกันนั่นเองเนาะหรือว่าคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มจริงๆแล้วมันพูดแล้วมันจะยาวนะครับเราเป็นสรุปสั้นๆไปก็คือเรื่องของความสะดวกสบายในการเล่นนั่นแหละเอาจริงแล้วมันคือ quality of life ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคีย์ลัด Unit Manager การอัปเดตรายสัปดาห์อะไรพวกนี้ก็เลยมองว่าทำให้คนเล่นลดลงได้ดี บอกว่าคู่แข่งเขาเยอะขึ้นด้วยนะครับก่อนหน้านี้จะมีแค่สอง map คือ All Star กับ เจ้าตัว Adventure เนาะแต่ตอนนี้พอกลับมาเปิดปุ๊บคนเล่นมันก็ดู drop ๆลงเนื่องจากว่ามี map อื่นมาแข่งด้วยนี่เองอ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของ map Anime Adventure เนาะแล้วก็หลายๆคนยังถามอยู่นะครับว่าเอ้ยอัปเดตยี่สิบเนี่ยมันมีเป็นเรื่องอะไรมาก็คือ เจ เจ เค นั่นเองแล้วก็ส่วนตัวมองว่าตัวเกมอ่ะอันนี้ขออนุญาตแสดงความเห็นส่วนตัวทั้งหมดเลยนะครับหลังจากที่พูดไปแล้วเนาะเออ อ่ะก็คือความเห็นส่วนตัวเนี่ยมองว่าตัวเกมกำลังเน้นเป็นในส่วนของ Quality of Life นะครับเอ้ยลืมพูดถึงเรื่อง remodel พูดถึงเรื่อง remodel นิดนึงเนาะ อ่าเรื่อง remodel ก็ทำให้ผู้เล่นลดลงเช่นเดียวกันนะครับบางคน fail กับตัวละครที่อวยจนเลิกเล่นไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เท่ๆอ่ะอย่างที่พวกเราชอบกับพวกอ่ะ Iron Knight บ้างอาจจะป๋าอ่ะป๋ากลายเป็นตัวอะไรก็ไปก็ไม่รู้แต่ว่าเรื่องกล้ามกับขวานก็ยังอยู่นะครับเออเนี่ยมันก็จะดู drop down ลงเนื่องจากว่าตัวละครที่เราชอบเนี่ยมันเปลี่ยนไปนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ยิบยิบย่อยๆนะครับแต่ว่าส่วนตัวมองว่าก็รีได้ดีกว่า เอ ดี นะครับหรือ Anime Defender เนาะเอออันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆเลยนะครับเออถ้าจะจบสั้นๆได้ง่ายก็คือตัวเกมเนี่ยมันมีคู่แข่งเยอะขึ้นอัปเดตช้าลงนะครับ Quality of Life ไม่พอใจผู้เล่นแล้วก็คอนเทนต์ที่ป้อนให้กับผู้เล่นเนี่ยน้อยลงนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้คนเล่นเนี่ยลดลงบอกว่าอีเวนท์ที่เพิ่มเข้ามามันดูเปื่อยๆเอื่อยๆนะครับอ่ะอย่าง Contract เนี่ยก็ดูจบเร็วไปสิบห้า wave จบนะครับอ่ะพอเป็นประตูเนี่ยแม่งล่อสามสิบ wave ไปเลยก็เลยเปื่อยยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับอ่ะแล้วก็อ่าอีเวนต์คริสต์มาสนะครับที่จบสี่สิบนาทีครั้งหนึ่งเนี่ยก็ทำให้เราเปื่อยเช่นเดียวกันเนาะ raid ที่สุ่มอีกนะครับว่าเอ้ยตัวละครเนี่ยถ้าเราดวงเกินจริงมันจะอยู่ที่สิบห้าครั้งถึงจะได้อะไรก็เรียกว่าเป็น soft pity ที่ดีแล้วกันนะครับเออมันก็ดีกว่าแบบเอ่อจริงๆเนี่ยส่วนตัวมองว่าเอ่อถ้าเป็นคอนเทนต์ระยะยาวนะครับไม่ใช่ระยะยาวสิใช้ที่ใช้เวลาเยอะใช้เวลายาวนะครับไม่ว่าจะเป็น Infinity เอ่อ Story Raid หรือว่า Legend Stage อะไรพวกเนี้ยมองว่าไม่จำเป็นต้องมีคูณสองนะครับอันนี้ก็ยังมีคนบอกอยู่ว่าเกมมันควรมีคูณสองแต่ส่วนตัวมองว่าไม่จำเป็นต้องมีนะครับเนื่องจากว่าถ้าเขาปรับให้ของมันมีการันตีที่น้อยลงอ่ะอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเปรียบเทียบตรงๆเลยก็คืออ่าการันตีของตัวละครลับนะครับอ่ะการันตีของตัวละครใน Raid ปกติที่มันมีด่านเดียวก็คือ Rune City นะครับแล้วก็ไอ Ant Kingdom ตัวนี้เนี่ยสิบห้าครั้งจะได้หนึ่งตัวกันแน่นอนนะครับแต่ถ้าเทียบกับอีกแบบหนึ่งคือ Anime Last Stand ที่ล่อ สามสิบ สี่สิบ ครั้ง ห้าสิบ ครั้งแต่มีคูณสามอ่ะแต่ว่าเราต้องลง สามสิบ สี่สิบ ครั้งหรือ หกสิบ ครั้งเลยนะครับถึงจะได้ตัวละครนั้นมาก็เลยมองว่าจริงๆแล้วคูณสองไม่จำเป็นต้องมีเราก็แค่ทำให้เกมเนี่ยมันเท่าเท่ากันนะครับสมมติว่าเล่นสิบตาใน map นี้นะครับเท่ากับเล่นอีกสามสิบตาในอีก map นึงมันเท่ากันเลยแค่มันดูจบเร็วกว่าเฉยในส่วนของอีก map นั่นเองอันนี้หลายๆคนยังมองอยู่ว่าเอ้ยเกมมันควรมีคูณสองจะได้จบเร็วๆแต่ถ้าเรามองดีๆแล้วส่วนตัวเนี่ยมองว่าเขาทำให้มันได้เยอะแล้วนะครับได้ของเยอะแทนที่จะใช้เวลาเร็วนั่นเองเนาะเออใช้เวลานานได้ของเยอะกับใช้เวลาเร็วได้ของน้อยประมาณนี้กันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านี้นี่ล่อไปสิบกว่านาทีแล้วนะครับว่าจะมาพูดแค่แป๊บเดียวเนาะจริงๆอยากเทียบกับอีก map แบบหนึ่งต่อหนึ่งไปเลยแต่ว่าเดี๋ยวมันนานเกินเดี๋ยวเราดูอัปเดตยี่สิบกันดีกว่านะครับว่าในอนาคตของ map นี้จะเป็นยังไงเนาะณปัจจุบันอย่างที่บอกไปว่าผู้เล่นมันลดลงตามความจริงเลยไม่ได้อวยอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหตุผลที่โดน ไอ ดี โดนกุญแจบ้างคนเบื่อบ้างเกมป้อนคอนเทนต์ให้ผู้เล่นไม่ดีพอบ้างนะครับโมเดลเปลี่ยนคนเล่นน้อยลงเนื่องจากว่าตัวละครเขาอวยหายไปอ่าหรือว่าเรื่องของ bug ที่ไม่เรียก bug สิเรียกเป็น quality of life ที่มันดู drop ลงนะครับมันจะเป็นเรื่อง bug ที่มีตัวละครหายในช่วงเกมเปิดเนี่ยก็เลยทำให้กระทบต่อผู้เล่นระดับหนึ่งเลยนั่นเองเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่อยากให้มันยาวเกินไปเนาะก็ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงนะครับลองคอมเมนต์ดูเนาะอันนี้เราชวนคุยเฉยๆไม่ต้องตีกันนะครับอันนี้ขอร้องเลยนะครับสำหรับนี้นะขอชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ